ล่าสุดอย.บอกเจอสารพิษจริง แต่กินได้อะไรยังไง หลายคนคงเห็นข่าวกันแล้วว่าองุ่นลูกโตๆหวานฉ่ำอย่างไซมัสคัตเจอสารพิษตกค้างเกินค่ากฎหมายกำหนดที่ห้ามเจอในอาหารเด็ดขาด ซึ่งแปลว่ามันอันตรายมากค่ะ ที่สำคัญมากๆคือ 74% เป็นสารพิษที่ดูดซึมเข้าไปในเนื้อองุ่น และยังพบสารที่ถูกแบนในไทยไปแล้วด้วย ที่มีฤทธิ์ทำลายระบบประสาท เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ และถ้าได้รับตอนตั้งครรภ์จะทำให้เด็กมีพัฒนาการช้า พอเห็นข่าวแล้ววันนี้ตามก็ออกไปส่องซุปเปอร์แถวบ้านดูซะหน่อย ก็ยังมีวางขายนะคะ แต่จัดลดราคาลงมากระหน่ำมากๆ ก็เลยแอบสอยมากล่องนึง 75 บาท ดูสีเนื้อเขาสิคะทุกคน สีสวยเนื้อแน่นมากๆ นี่อย.บอกว่าให้ล้างแบบนี้ ตัดขั้วทีละลูกออกมาจากพวงนะคะ แล้วตามก็เลยลองแช่น้ำยาล้างผักดูนะคะ 15 นาที รู้สึกว่าพอผ่านไปสีความเขียวเข้มแล้วก็เงาๆลดลงไปนะคะ แล้วก็คราบขาวๆนี่หลุดออกค่ะ แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้ใครกังวลงดพักเจ้าไซมัสไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะผักหรือผลไม้อะไรก่อนทานก็ควรใส่ใจขั้นตอนการล้างให้เป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะผลไม้เปลือกบางที่เราทานทั้งเปลือกแบบนี้ ไม่ว่าจะองุ่นลูกพรุนแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียว ไม่ว่าจะมาจากฝั่งจีนเกาหลีหรือว่านิวซีแลนด์ที่เห็นสีเงาๆสวยๆสดๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องล้างให้ดีเหมือนเดิม